สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งกับขอบคุณจ้ะแม่ วันนี้จะแปลเลขปฏิทินหลวงปู่สวง ซึ่งงวดวันที่ 1 เมษายนที่ผ่านมา ทางช่องแปลให้มี 7007 เข้าเต็มๆไปแล้วนะคะ เรื่องแปลหวยเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ทางช่องเพียงทำหน้าที่แปลตัวเลขถึงความน่าจะเป็นเท่านั้นค่ะ สำหรับคลิปนี้เรามาแปลเลขปฏิทินหลวงปู่สวง งวดประจำวันศุกร์ที่ 16 เมษายน 2564 กันค่ะ มาดูหมวดแรกได้เลข 3 ตัวชัดเจนคือ 426 624 ซึ่งจับคู่เป็นเลข 2 ตัวได้ 42 24 46 64 26 62 มาดูอีกหมวดค่ะ ได้เลข 3 ตัวคือ 126 621 ซึ่งจับคู่เลข 2 ตัวได้ 12 21 16 61 ที่ผ่านมาจะเห็นว่าเลข 4 กับเลข 1 ทับซ้อนกันอยู่ โอกาสที่จะจับเป็นเลขคู่ 2 ตัวคือ 4114 ก็มีค่ะ มาแปลอีกหมวดทีนี้ได้เลข 4 ตัวคือ 4526 6254 หมวดนี้จับเลขคู่ได้ 2 ตัวเพิ่มมาอีกคือ 2552 4554 5665 แปลอีกหมวดค่ะ ได้เลข 4 ตัวคือ 1526 6251 หมวดนี้ได้เลขคู่ 2 ตัวมาเพิ่มคือ 1551 มาแปลตัวเลขตัวต่อไป คราวนี้ได้เลข 4 ตัวคือ 4276 6724 หมวดนี้จับคู่เป็นเลข 2 ตัวได้ 2772 4774 7667 มาดูตัวเลขอีกหมวดค่ะ แปลเลขได้ 4 ตัวคือ 4576 6754 ซึ่งจับเลขคู่ 2 ตัวเพิ่มมาอีกคือ 5775 มาดูอีกค่ะว่าแปลเป็นเลขอะไรได้อีก ได้เลข 3 ตัวคือ 457 754 456 654 มาดูอีกหมวด คราวนี้จะเป็นหมวดที่มีเลข 0 เด่นขึ้นมา ได้ 4270 0742 เห็นแล้วตกใจกันไหมคะ ใช่แล้วค่ะ 270 ออกข้ามงวดไปแล้วเต็มๆค่ะ เลขหลวงปู่สวงออกข้ามงวดบ่อยเหมือนกันนะคะ แต่พอถึงงวดจริงๆก็ยังมีตัวเลขที่ถูกรางวัลได้ค่ะ ซึ่งหมวดนี้จะได้เลขจับคู่ 2 ตัวได้ 02 0 04 40 70 07 มาแปลอีกหมวดค่ะ ได้เลข 4 ตัวคือ 4070 07 04 และได้เลข 3 ตัวคือ 106 601 ซึ่งจับเลขคู่ 2 ตัวได้ 01 10 06 60 มาดูตัวสุดท้ายให้ตกใจอีกแล้วค่ะ เพราะออก 2 ตัวล่างไปหยกๆคือ 0550 จะเห็นเลข 0 ซ้อนอยู่ในวงโค้งของเลข 5 ค่ะ 0550 ค่ะ อีกเช่นเคย วันนี้มีสถิติที่น่าสนใจมาประกอบการตัดสินใจคือ หวยออกวันศุกร์ที่ 16 เลขเด่นคือ เลข 3 เลข 6 เลข 9 ส่วนเลขกำลังของวันศุกร์เลขเด่นคือ เลข 6 เลข 3 เลข 5 ชอบตัวเลขไหนที่แปลมาก็ลองเก็งลองเสี่ยงทายกันดูนะคะ เรื่องโชคหวยนี้ก็แล้วแต่ดวงของแต่ละคน ขอให้โชคดีร่ำรวยทุกคนค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะคะ ทางช่องยังมีคลิปดีๆให้รับชมอีกเยอะค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ